ความลับแห่งราชบัลลังก์ทายาทพระนเรศวรที่หายไปในหน้าประวัติศาสตร์ไทยครับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ครับผู้ที่ก้ชาติไทยเนี่ยจากพม่านะครับทรงเป็นสัญ,ญลักษณ์แห่งอิสรภาพแต่ว่าก็กลับมีคําถามหนึ่งครับที่ประวัติศาสตร์ยัยงไร้คําตอบที่แน่ชัดก็คือว่าพระองค์เนี่ยมีพระราชโอรสจริงหรือเปล่า แม้ว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์โดยทั่วไปเนี่ยจะระบุนะครับว่าพระองค์เนี่ยไม่มีพระราชโอรสหรือพระราชธิดาครับแต่ในพงศาวดารบางฉบับเนี่ยกลับบันทึกชื่อเจ้านายบางพระองค์ว่าเป็นพระเจ้าลูกเธอของพระองค์ครับแล้วเหตุใดชื่อของพระโอรสพระองค์นี้จึงแทบไม่ปรากฏในหน้าประวัติศาสตร์เลยหรือว่าในความเป็นจริงนั้นถูกกลบฝังอยู่ใต้ม่านแห่งอำนาจการเมืองและก็ความวาดแวงในราชสำนัก เรื่องราวนี้เนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในปริศนาที่ถูกซ้อนเร้นที่สุดในประวัติศาสตร์อายุทยานะครับซึ่งวันนี้ผมจะรวบรวมหลักฐานที่มาและก็เรื่องราวเพื่อที่จะร่วมกันเปิดม่านความลับที่บางทีแล้วเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีไปตลอดเลยก็ได้นะครับลองตามผมมาครับวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่าพอดแคสต์กับผมปิงปองนะครับ พบกันได้ทาง YouTube Channel ของคนติดเล่าพอดแคสต์ครับ Facebook แล้วก็ Tik t o k ในชื่อคนติดเล่าครับถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กรุณากด s u b s c r i b e แล้วก็กดระดิ่งแจ้งเตือนครับกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์เลยครับและถ้าจะสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ช่องประวัติศาสตร์เล็กๆช่องนี้ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับด้วยการกดขอบคุณหรือว่าซูเปอร์แตงส์ทางหน้า YouTube ได้ครับเพื่อให้คอนเทนต์ประวัติศาสตร์เล็กๆนี้จะยังมีลมหายใจต่อไปครับขอบพระคุณมากครับ เรื่องราวในวันนี้เนี่ยจากหลากหลายที่นะครับทั้งจากพระราชพงศาวดารฉบับพระัราชหัตทะเลขาจากหอสมุดแห่งชาติพระนครนะครับจากพระราชพงศาวดารคำให้การชาวกรุงเก่ามีพงศาวดารคำให้การของขุนหลวงหาวัดและก็มีเอกสารจากฮอลันดาในสมัยกรุงศรีธยาที่อยู่ในหอสมุดแห่งชาติพระนครด้วยครับคุณผู้ฟังครับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยมีพระราชโอรสหรือเปล่า ตามความเชื่อเรืเดิมเนี่ยทั้งจากบทความของอาจารย์สำนักต่างๆนะครับรวมถึงนิยายภาพยนตร์ทั้งหลายเนี่ยมักจะพยายามให้ข้อมูลตรงกันแหละครับว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยตลอดรัชการของพระองค์เนี่ยต้องวิ่งบุญทําศึกสงครามไม่เว้นแต่ละวันครับทําให้พระองค์เนี่ยไม่มีมเหสีและพระราชโอรสที่ด่าเลยแม้แต่พระนิพนธ์ของสมเด็จกรมพยาดํารงราชานุภาพเองเนี่ยก็ส่งเชื่อเช่นนั้นนะครับ จากคำบอกเล่าหลายกระแสของผู้รู้ทั้งหลายนะครับซึ่งก็ทำให้น่าคิดเหมือนกันครับว่ามันก็คงจะเป็นเรื่องจริงแบบนั้น,น,นก็ได้แต่ว่าในพงศสวดานฉบับพระราาตทะเลขามีตอนหนึ่งครับเขียนเอาไว้อย่างนี้ครับว่าลุศกราช953ปีเถะตรีศกพระศรีสุพรรณมาธิราชผู้เป็นพระยาละแวก ก็ให้พระยากลาโหมผู้เป็นลูกเขยมากราบทูลพระกรุณาพระบาทสมเด็จพระบรมมพิษพระพุทธเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์ว่าพระยาอ่อนอันหนีไปอยู่ด้วยสองพันในตำบลแสงสะโทงนั้นประมูลของพันทั้งปวงได้มากแล้วว่าจะยกมารบพระยาละแวกพระบาทสมเด็จพระบรมมหิษพพระพุทธเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์ก็มีพระราชองค์การให้แต่งทัพ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระมหาธรรมราชาและช้างเครื่องห้าสิบช้างม้าร้อยพลหมื่นและเจ้าพระยาธรรมอาธิบดีเจ้าพระยาสวรรคโลกพระยากำแพงเพชรพระยาสุโขทัยพระยาพันธารายกไปทางโพธิสัตว์และยกให้ไปตีทัพพระยาอ่อนในตำบลแสงสะทงนั้นครั้งตีทัพพระยาอ่อนแตกฉานแล้วสมเด็จพระเจ้าลูกเธอก็ยกทัพคืนมา โดยทางพระนครหลวงมาถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระบรมมุปิดพระพุทธเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์จากบทควมในพงศาวดารนี้ครับคุณผู้ฟังครับพระบาทสมเด็จพระบรมมุปิดพระพุทธเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์เนี่ยไม่ต้องสงสัยครับว่าเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับสมเด็จพระเอกาทศรสแน่นอนครับแต่มันน่าติดใจอยู่ว่าสมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระมหาธรรมราชาเนี่ยเป็นลูกใครครับ อีกฉบับหนึ่งเป็นพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐนะครับมีข้อความนี้ด้วยครับแต่ก็เขียนสั้นๆนะครับว่าศักราช965เทศสกทับพระเจ้าฝ่ายหน้าเสด็จไปเอาเมืองขอมได้ก็ที่รู้ๆกันอยู่ครับว่าตําแหน่งพระเจ้าฝ่ายหน้านั้นเน่ยเป็นตําแหน่งที่พระมหากษัตริย์เนี่ยจะส่งมอบให้กับองค์อุปราชอยู่เสมอนะครับแต่ตําแหน่งพระเจ้าลูกเธอพระมหาธรรมราชา ที่ปรากฏในพงศาวดารเนี่ยเมื่อบวกลบคูณหารออกมาแล้วก็น่าเชื่อว่าเป็นคนคนเดียวก,กันกับพระเจ้าฝ่ายหน้านี่แหละครับคาถามที่ว่าพระองค์ทรงเป็นลูกของใครเนี่ยเป็นคําตอบที่จะว่าไปก็ไม่ยากนักนะครับเพราะว่าพระราชโอรสของสมเด็จพระนเรศวรในพงศาวดารเนี่ยไม่เคยระบุชื่อครับส่วนพระโอรสของสมเด็จพระเอกาทศรสเนี่ยพงศาวดารนนยืนยันชัดเจนครับว่าทรงมีอยู่สองพระองค์ก็คือเจ้าฟ้าสุทัศน และก็เจ้าฟ้าสีสวภาคครับดังนั้นคำตอบที่น่าจะเป็นคำตอบที่น่าสนใจก็คือพระมหาธรรมราชาเนี่ยก็น่าจะเป็นลูกเธอของสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยแหละครับส่วนพระชายาของสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยวันวลิศเนี่ยระบุนามเอาไว้ว่าเจ้าขรัวมณีจันทร์นะครับผู้เป็นชายาไม้ของพระนริ์อย่างในบันทึกของวันวลลิศครับ ซึ่งสอดคล้องกับคาให้การของขุนหลวงหาวัดที่ว่าสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยมีพระมเหสีพระนามว่ามณีรัตนานะครับซึ่งก็ใกล้เคียงกับข้อมูลของวันวลิศแหะครับหรือว่าจะเป็นไปได้ว่าท่านอาจจะมีมเหสีสองพระองค์ก็ได้นะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยคงจะต้องสถาปนาลูกของพระองค์เนี่ยให้เป็นพระมหาธรรมราชาปกครองหัวเมืองฝ่ายเหนือเช่นเดียวกับที่เคยเป็นตําแหน่งของพระราชบิดาของพระองค์ครับที่เคยครองพิษณุโลกมาก่อนนั่นเองนะครับ S 1> <S 1> สังเกตได้อีกอย่างก็คือแม่ทัพที่ยกไปตีพระยาอ่อนด้วยกันในคราวนั้นเนี่ยก็ฟังดูชื่อแล้วเนี่ยเป็นแม่ทัพที่อยู่แถวเมืองเหนือทั้งสิ้นเลยครับเหตุการณ์สงครามครั้งนั้นเนเกิดขึ้นเมื่อ2,146นะครับก่อนที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยจะสวรรคต2ปีครับเมื่อพระองค์สวรรคตเนี่ยทรงมีพระชนได้ประมาณสัก5 0า0 0าครับพระเจ้าลูกเธอพระองค์นี้ก็น่าจะมีพระชนอยู่ในราวสัก2 0ถึง22พันษาคร,ครับ และที่ลูกเธอพระองค์นี้สรงได้เป็นแม่ทัพไปปราบพระยาอ่อนในคราวนั้นเนี่ยคงจะเห็นนะครับว่าเป็นเพียงสงครามเล็กๆครับเพราะว่าใช้พลเพียงแค่หมื่นคนเท่านั้นแต่เรื่อเน้นแม่ทัพในกองใหญ่โตทั้งสิ้นแหละครับทําให้น่าเชื่อครับว่าคงจะเป็นการเสริมพระบารมีของลูกเธอของพระองค์ครับและเป็นการประเดิมศึกของพระองค์โดยมีแม่ทัพผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์เป็นพี่เลี้ยงให้เท่านั้นแหละครับ พระเจ้าลูกเธอพระมหาธรรมราชาตามคาในพงศาวดารเนี่ยจะทรงมีพระอนุชากี่องค์เนี่ยไม่ทราบได้ครับเพราะว่าหลักฐานเรื่องราวเกี่ยวกับพระองค์เนี่ยน้อยมากครับแต่ปรากฏว่าเมื่อเสร็จศึกพระยาอ่อนคราวนั้นแล้วเนี่ยพระองค์ก็หายเงียบไปเฉยครับไม่มีบันทึกถึงอีกเลยครับไม่รู้ว่าทรงเป็นตายร้ายดียังไงครับในเวลาต่อมาเนี่ยเมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสวรรคตลงเนี่ยพระอนุชาก,ก็คือสมเด็จพระเอกาทศรส ก็ส่งขึ้นครองราชสมบัติต่อครับตรงนี้เองครับที่ทําให้เรื่องราวของพระเจ้าลูกเธอพระมหาธรรมราชาตามในพงศาวดารเนี่ยได้หายไปครับพร่องหายไปไหนอย่างไรมีร่องรอยไหมจริงจริงมีร่องรอยครับร่องรอยแรกก็คือในพงศาวดารฉบับพระจักรดทะเลขาเนี่ยกล่าวถึงช่วงที่สมเด็จพระเอกาทศรสเบิกทู่จากตองอูลและก็ล้านช้างเนี่ยเข้ามาถวายบังคมครับ ในพงศาวดารบอกอย่างนี้ครับบอกว่าจึงให้ตั้งเรือแห่และให้เทียบเรือต้นเรือแข่งทั้งปวงตามกระบวนจึงให้เบิกพระราชกุมารและพระราชนัดดาและเท้าพระยาสามนราชมหาเสนาบดีทั้งปวงมาประชุมกันในหน้าพระที่นั่งอันนบและให้เบิกทูตานุทูตอันมาแต่เมืองตองอูและล้านช้างเข้าถวายบังคม ในรายละเอียดเนี่ยพระราชนัดดาที่ว่าเนี่ยก็ไม่น่าจะใช่พระโอรสของเจ้าฟ้าสุทัศน์ซึ่งเป็นโอรสของสมเด็จพระเอกาทศรสเนี่ยนะครับเพราะดูแล้วการใช้คําว่าพระราชกุมารเนี่ยทำให้คิดว่าเจ้าฟ้าสุทัศน์เนี่ยน่าจะทรงพระเยาว์อยู่ครับยังไม่มีพระมเหสีแล้วก็คงไม่มีโอรสที่ดาแน่นอนนะครับก็ทําให้น่าเชื่อว่าพระราชนัดดาของพระเอกาทศรสเนี่ยอาจจะเป็นพระลูกเธอของสมเด็จพระเรสุนเนี่แหละครับ ประกอบกับในเวลานั้นน่ยพระเอกาทศรสเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ส่งตั้งเจ้าฟ้าสุทัศน์พระราชโอรสของพระองค์เนี่ยขึ้นเป็นพระมหาอุปราชครับจึงยังปรากฏพระนามของพระราชนัดดาอยู่นะครับจนเมื่อพระเอกาทศรสเนี่ยทรงแต่งตั้งเจ้าฟ้าสุทัศน์พระราชโอรสองค์ใหญ่ของพระองค์เนี่ยขึ้นเป็นที่พระมหาอุปราชเมื่อ2150หหลังจากงานที่พระเจ้าตองอูและพระเจ้าล้านช้างกลับไปแล้วนะครับ ก็เลยไม่ปรากฏพระราชนัดดาของสมเด็จพระเอกาทศรสอีกเลยครับซึ่งก็มีความเป็นไปได้ครับว่าลูกเธอของพระนเรศวรเนี่ยคงจะอยู่ในภาวะเสี่ยนหนามครับของอุปราชพระองค์ใหม่ก็จึงทําให้เกิดเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นได้นหะครับที่พระเอกาทศรสเนี่ยได้ทําไว้กับลูกเธอพระองค์นี้ซึ่งก็เป็นไปได้ในประวัติศาสตร์นะครับแต่ว่าเจ้าฟ้าสุทัศน์ซึ่งขึ้นเป็นพระหมหาอุปราชเนี่ยเป็นอยู่ได้แค่4ี่เดือนเศษครับ พระองค์เนี่ยก็ถูกพระชบิดากล่าวหาว่าทรงเป็นกบฏนะครับพรงจึงเสวยยาพิษจนถึงแก่พิราลัยไปครับเหตุการณ์ครั้งเนี้ยพงศาวดารจดไว้ให้คลุมเครือมากเลยนะครับบอกว่าอยู่มาสี่เดือนเศษพระมหาอุปราชกราบทูลพระกรุณาว่าจะขอพิจารณาคนออกสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรัสว่าจะเป็นกบฏหรือพระมหาอุปราชมีความกลัวพระชบิดาเป็นกำลัง ออกจากที่เฝ้าสเสด็จมาพระราชวังบวรสถานมงคลเพลาค่ําเสวยยาพิษสวรรคตสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระโทมนัตโสกาอาดูรภาพถึงพระรจชโอรสเป็นอันมากก็น่าสงสัยเหมือนกันครับว่าการพิจารณาคนออกเนี่ยคนที่ว่านั้น,นคือใครครับ นักปฏติศาสตร์ในปัจจุบันเ,เชื่อนะครับว่าน่าจะเป็นขุนนางข้าราชการรุ่นเก่าๆครับที่รับใช้มาตั้งแต่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชจนแก่ชรากันหมดแล้วนะครับพระมหาอุปราชก็จึงทูลขอให้ปลดออกซะบ้างครับซึ่งเรื่องนี้ก็มีบางมุมครับว่าอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องจริงแบบนั้นครับที่จะทูลขอเอาข้าราชการออกครับเพราะว่าการทูลขอเอาข้าราชการออกเนี่ยไม่น่าจะทําให้พระราชบิดาพิโรธถึงขั้นบริพาทพระโอรสว่าเป็นกบฏนะครับ ดังนั้นคนที่ว่าเนี่ยที่จะให้พิจารณาคนออกเนี่ยน่าจะเป็นคนที่สําคัญมากๆคนหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับพระญาตที่พระมาหาอุปร,ราชทูลขอให้ออกเนี่ยอาจจะเป็นคนในครอบครัวของพระเจ้าลูกเธอพระมหาธรรมราชานะครับคนที่พระเอกาทศร,รสเนี่ยอาจจะคิดว่าเป็นเส้นหนามครับเมื่อครั้งที่ตั้งเจ้าฟ้าสุทัศน์ขึ้นเป็นพระมาหาอุปร,ราชนั่นเองนะครับแล้วก็อาจจะเป็นด้วยพระไทยที่หวังดีแหะครับแล้วก็มีเมตตากรุณาของเจ้าฟ้าสุทัศน์ก็เป็นได้ครับ ที่พระองค์เนี่ยคงจะสงสารครอบครัวนี้ซึ่งจริงๆก็นับญาติกันนะครับจึงเสี่ยงครับที่จะทูลขอให้พระราชบิดาเนี่ยปล่อยครอบครัวของลูกพี่ลูกน้องของพระองค์เนี่ยออกมานะครับจนพระราชบิดาเนี่ยไม่พอพระทัยอย่างแรงครับคงจะได้ดุด่าบริพาทพระราชโอรสต่างๆนานา,นา,นานครับด้วยความที่เจ้าฟ้าสุทัศน์เนี่ยอาจจะมีพระทัยที่อ่อนโยนนะครับซึ่งก็อาจจะมีความน้อยพระทัยอย่างมากจนถึงกับเสวยยาพิษสวรรคตในคืนนั้นล่ะครับ หลังจากเจ้าฟ้าสุทัศน์ถึงแก่พิราลัยแล้วเนี่ยสมเด็จพระเอกาทศรสเนี่ยยังไม่ได้ตั้งเจ้าฟ้าสีสวภาคซึ่งเป็นพระอนุชาเนี่ยขึ้นเป็นพระหมหาอุปราชต่อนะครับจะเป็นเพราะเหตุใดเนี่ยอันนี้ก็ต้องว่ากันต่อครับเพราะว่าในที่สุดเมื่อสมเด็จพระเอกาทศรสเสด็จสวรรคตในปี2153เนี่ยตอนนั้นทรงครองราชได้6ปีครับ เราขุนนานขงข้าราชการทั้งหลายก็อัญเชิญสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสีสวภาคครับซึ่งเป็นพระอนุชาของเจ้าฟ้าสุทัศน์เป็นพระโอรสพระองค์เล็กขึ้นครองราชครับเหตุ <c oughs> ที่ขุนนานขงข้าราชการต้องปรึกษากันก่อนที่จะอัญเชิญเจ้าฟ้าสีสวภาคขึ้นครองราชเนี่ยเป็นเพราะว่าหลังจากที่สมเด็จพระเอกาทศรสูญเสียพระมหาอุปราชเจ้าฟ้าสุทัศน์ไปแล้วเนี่ยพระองค์ไม่ได้แต่งตั้งใครขึ้นมาเป็นพระมหาอุปราชแทนนะครับ ทำให้สงสัยได้นะครับว่าทําไมพระองค์ถึงไม่ได้ท่งตั้งให้เจ้าฟ้าสีีสวภาคเป็นพระมหาอุปราชต่อไปในทันทีครับซึ่งเรื่องนี้ในบันทึกของปีแอร์ฟลอริสครับซึ่งเป็นนักเดินทางชาวอังกฤษบันทึกทําให้เราพอได้ทราบว่าเจ้าฟ้าองค์เล็กนั่นเป็นบุคคลที่อ่อนแอครับไม่ค่อยจะมีผู้ใดยำเกรงมากสักเท่าไหร่แถมในพงศาวดารของไทยและก็เอกสารของฝรั่งเนี่ยบันทึกตรงกันครับว่าพระองค์เนี่ยเสียยอดพระเนตรไปหนึ่งดวงครับ ก็แปลตรงๆก็คือมีพระเนตรบอดไปข้างหนึ่งครับในเอกสารดัตช์เรียกพระองค์ว่า B ล i n น K i n g นะครับหรือว่าพระเจ้าแผ่นดินผู้มีพระเนตรมืดบอดครับนายบิเตอร์ฟลอริสเนบันทึกเอาไว้ด้วยครับว่าในครั้งนั้นเนียมีขุนนางคนหนึ่งครับที่ยุยงเจ้าฟ้าสีสวภาคให้ทรงเกิดความระแวงว่าพวกญี่ปุ่นเนี่ยจะวางแผนชิงราชสมบัติครับมีบันทึกของฮอลันดาอีกฉบับเล่าเอาไว้ครับว่าในช่วงปลายรัชกาลของสมเด็จพระเอกาทศรสเนี่ย มีขุนนางคนหนึ่งชื่อว่าออกยากรมนายวัยครับหรือว่าเจ้ากรมนายวัยในเอกสารของปีอร์ฟลอริสนะครับผู้บังคับบัญชากองทหารอาสาญ,ญี่ปุ่นครับเป็นผู้กราบทูลยุยงให้สมเด็จพระเอกาทศรสเนี่ยปลงพระชนเจ้าฟ้าสุทัศน์ครับเพื่อวางแผนชิงราชสมบัติยกตัวเองขึ้นมาเป็นกษัตริย์แทนเลยนะครับแต่ที่สุดแล้วก็กลับกลายเป็นว่าเจ้าฟ้าสีสวภาคที่ขึ้นครองราชหลังจากที่สมเด็จพระเอกาทศรส่งสิ้นพระชนลงครับ เจ้าฟ้าศรีสวาภาคก็ส่งทราบเรื่องนี้ดีครับวันหนึ่งก็ส่งส่งทหารเนี่ยออกไปจับตัวออกยากรมนายวัยมาประหารชีวิตซะ mm. เพื่อเป็นการขจัดเส้นหนามครับซึ่งนั่นมีผลทําให้ทหารซาม,มูไรญี่ปุ่นซึ่งเป็นข้าของออกยาผู้นี้เนี่ยเครียดแค้นพระมหากษัตริย์ไทยเป็นอย่างมากครับญี่ปุ่นประมาณ280คนนะครับที่เป็นข้าของออกยากรมนายวัยเนี่ยพยายามจะแก้แค้นแทนนายครับ เพื่อไว้เกียรติแห่งความองอาจกล้าหาญก็จึงพากันวิ่งกรูเข้าไปถึงพระราชวังครับจนผู้คนแตกตื่นกันเป็นโอลมานครับแล้วก็ออกวาจา,บ,าบังคับพระเจ้ากรุงศรีธานครับให้ส่งตัวขุนนางผู้เป็นตัวการฆ่าออกยากรมนายวัยรวมสี่นายเนี่ยออกมาให้ญี่ปุ่นประหารชีวิตเป็นการทดแทนครับซึ่งเรื่องนี้ทำให้นับแต่นั้นมาเนี่ยบางคราวในพวกญี่ปุ่นเหล่านี้ก็พากันใช้อำนาจ บ,บังคับพระเจ้ากรุงศรีธยาให้ส่งกระทํากิจการบางอย่างตามความพอใจนะครับแต่ใช่แต่เท่านั้นแหละครับญี่ปุ่นเหล่านี้ยังคงบางอาจแย่งชิงเงินทองของคนไทยครับนํากลับประเทศญี่ปุ่นอีกเป็นจํานวนมากครับโดยที่ฝ่ายไทยเนี่ยไม่อาจจะสามารถที่จะว่ากล่าวห้ามปรามได้ครับมันก็แปลกนะครับที่ญี่ปุ่นแค่280คนเนี่ยมีอํานาจถึงขนาดนั้นที่จะมาขู่เค็นพระเจ้าแผ่นดินได้นะครับ แต่ก็คงพอจะเห็นปเป็นเล่าครับว่าสมเด็จพระศรีสวาภาคเนี่ยมีศักยภาพในการเป็นพระหมหากษัตริย์ที่อาจจะงอนแง่นหน่อยนะครับไม่ค่อยเข้มแข็งและก็ความเป็นกษัตริย์ของพระศรีสวาภาคกําลังจะสิ้นสุดลงครับพร้อมกับการปรากฏตัวของพระอินทราชาครับในพระราชพงศาวดารเนี่ยบันทึกเอาไว้ครับว่าพระศรีสินบวชอยู่วัดระฆังรู้พระไตรปิฎสันทัดได้สมณะฐานันดรเป็นพระพิมลธรรมอนันตปรีชามีสิทธิโยมมาก ทั้งจมื่นสีสรลักษ์ก็ถวายตัวเป็นบุตรเลี้ยงครั้งนั้นเชี่ยวชาญคนทั้งหลายนับถือมากจึงคิดกับจมื่นสีสรลักษ์และสิทธโยมเป็นความลับซ่องสมพักพวกได้มากแล้วก็บริวัิออกเพลาพบคำ่ำก็พาไปชุมพลณปรางวัดพระศรีมหา,าธาตุครั้นได้อุดมนักขัตฤริกก็ยกพลมาฟันประตูมงคลสุนทรเข้าไปได้ในท้องสนามหลวง ขุนนางซึ่งนอนเวนเอาความมากราบทูลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตกพระไทยตะลึงไปชั่วครู่จึงตรัสว่าเวลาก็ตามเถิดแต่อย่าให้ลำบากเลยพระพิมลธรรมเข้าพระราชวังได้ก็ให้กลุ่มเอาพระเจ้าแผ่นดินไปพันธนาการไว้ให้มั่นคงรุ่งขึ้นให้นิมนต์พระสงฆ์บางสุกุลร้อยหนึ่งให้ทูบเทียนมาแล้วก็ให้สำเร็จโทษด,ด้วยท่อนจันเอาพระศพไปฝังณวัดโคกพระยา พระศรีสวัสดิอยู่ในราชสมบัติปีหนึ่งกับอีกสองเดือนก็สรุปว่าพระศรีสวัสดิก็โดนสาเร็จโทษด,ด้วยท่อนจันทร์จากพระพิมลธรรมนะครับแต่มีเรื่องที่ชวนสับสนอย่างหนึ่งครับก็คือบันทึกจากพงศ์สวดารของกรุงศรีตุยยาในฉบับของวันวลิตท,ที่เรียบเรียงพระราชประวัติของกษัตริย์อยุธยาตั้งแต่สร้างกรุงมาเนี่ยวันวลิตเนี่ยเรียบเรียงได้ถูกต้องตรงกับประวัติศาสตร์ไทยตลอดมาครับ แต่ว่าพอมาถึงช่วงสิ้นสุดรัชกาลของสมเด็จพระเอกาทศรสพระมหากษัตริย์องค์ต่อมาเนี่ยกลับไม่ใช่เจ้าฟ้าสี่สวภาคครับกลายเป็นพระเจ้าทรงธรรมขึ้นครองราชเลยทีเดียวครับทำให้เจ้าฟ้าสีสวภาคในบันทึกของวันวิตเนี่ยหายไปครับแถมยังไปให้รายละเอียดในพงศาวดารกรุงศรีธยาฉบับวันวิตอีกนะครับว่าพระมหากษัตริย์ที่ถูกพวกญี่ปุ่นจับตัวก็คือสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมนั่นเองครับ ถึงตรงนี้แล้วเนี่ยบันทึกของวันวนลิตในตอนนี้เป็นเรื่องที่ผิดพลาดแหะครับเพราะว่ากษัตริย์ที่โดนญ,ญี่ปุ่นจับเป็นตัวประกันเนี่ยไม่ใช่พระเจ้าทรงธรรมครับแต่เป็นเจ้าฟ้าสีสวภาคตามที่พงศาวดารของไทยกับเอกสารของฮอลันดารับกันอยู่นะครับ เหตุที่วันวลิตบันทึกผิดและก็ละเลยเจ้าฟ้าสีสวะภาคในทำเนียบกษัตริย์ไปเนี่ยเพราะว่าวันวลิตเนี่ยเพิ่งเข้ามาอยู่ในกรุงศรีธยาสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองครับไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์กบฏของญี่ปุ่นในช่วงเวลานั้นครับจึงไปรับข้อมูลจากผู้ที่เล่าเรื่องอย่างผิดผิดให้กับวันวลิตได้ฟังนะครับแล้ววันวลิตก็เหมารวมมาว่ากษัตริย์ที่ถูกญี่ปุ่นจับตัวก็คือสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม และจดเรื่องราวเหล่านี้เอาไว้ทันทีครับโดยที่ไม่ได้มีเวลาไตรตรองหรือว่าหาหลักฐานอื่นๆมาประกอบอะไะครับในพงศาวดารกรุงศรีธยาฉบับวันวนลิตในขั้นต้น,นยังระบุด้วยนะครับว่าพระเจ้าทรงธรรมก็คือโอรสของพระเอกาทศรสครับซึ่งนั่นเป็นการเอาเจ้าฟ้าสีสวภาคมาปะปนอีกเช่นกันละครับแต่หนังสือฉบับนี้ก็แต่งในตอนที่วันวนลิตเดินทางเข้ามายังพระนครใหม่ๆครับก็ยังไม่ได้เจาะลึกเหตุการณ์ในตอนนั้นเท่าที่ควรครับ ภายหลังเนี่ยวันวลิศอยู่ในกรุงเป็นเวลานานมากพอแล้วก็เป็นได้หรอครับบันทึกของเหตุการณ์พระพราชประวัติของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองในหนังสือที่ชื่อว่าเหตุการณ์สงครามสืบราชสมบัติหลังแผ่นดินพระอินทราชาเนี่ยได้บันทึกอย่างละเอียดและก็หมดจดที่สุดหรอครับแม้แต่ในเรื่องของพระเจ้าทรงทำเองเนี่ยก็มีบางตอนที่กล่าวอย่างอ้อมอ้อมเลยนะครับว่าเจ้าขัวมณีจันทร์ชายาไม้ของสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยคือมารดา ของพระเจ้าทรงธรรมครับแล้วในที่สุดก็ในพระมหากษัตริย์องค์ใหม่ขึ้นครองราชส่งพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมครับรัศดรทั้งปวงเนี่ยเรียกว่าพระเจ้าทรงธรรมอันมหาประเสริฐครับทีนี้ปัญหาก็คือว่าระหว่างพระอินทราชากับพระศรีสินที่เป็นพระพิมลธรรมเนี่ยใครกันแน่ที่ขึ้นครองราชเป็นพระเจ้าทรงธรรมครับในพงศาวดารไทยของเราเนี่ยมักจะจดเอาไว้ไม่ละเอียดแล้วก็คลุมเครือครับ ทั้งหมดเหตุการณ์เหล่านี้ถูกคัดลอกต่อๆกันมาหลายทอดแล้วก็ชำระใหม่ไปมาครับมีผลทำให้คลาดเคลื่อนได้ครับ mm hmm. เมื่อมาดูบันทึกร่วมสมัยของฝรั่งชาวต่างชาติในสมัยนั้นก็พอจะโล่งอกได้บ้างนะครับ mm hmm. เมื่อฝรั่งเขายืนยันหนักแน่นครับว่าพระอินทราชาก็คือคนที่เป็นกษัตริย์ขึ้นครองราชนามว่าพระเจ้าทรงธรรมอันมหาประเสริฐครับส่วนพระศรีสินนั้นน่ยมีอยู่จริงครับแต่ทรงเป็นพระอนุชาของพระอินทราชา แล้ววันวิตก็พูดถูกด้วยนะครับเพราะว่าระบุว่าขณะนั้นนะส่งผนวดอยู่ครับบันทึกนี้ก็ไม่ได้บอกหรอกครับว่าพระเจ้าทรงทำเนี่ยทรงเป็นโอรสของพระเอากาทศรสนะครับแต่บอกแต่เพียงว่าเป็นนัดดาหรือว่าเป็นหลานของพระสุธรรมราชาซึ่งนั่นหมายถึงพระมหาธรรมราชาที่ราช,รชบิดาของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและก็สมเด็จพระเอากาทศรสนั่นเองครับเมื่อเขียนให้คลุมเครือแบบนี้เนี่ยก็คิดได้แหละครับว่า พระเจ้าทรงร,รมเนี่ยคือพระเจชโอรสของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับและก็จะเป็นพระอนุชาจะมารดาเดียวกันหรือเปล่าต่างมารดาหรือเปล่าของพระนามที่เคยปรากฏพระเจ้าลูกเธอพระมหาธรรมราชาที่หายสาบสูญไปนั่นแหละครับอีกอย่างก็คือถ้าพระอินทราชาเนี่ยเป็นโอรสของพระเอกาทศรสจริงเนี่ย ป่านนี้ข้าราชการก็คงยกให้เป็นกษัตริย์แทนเจ้าฟ้าสรีสวภาคไปตั้งนานแล้วล่ะครับไม่ต้องคำนึงถึงความเป็นพี่ใหญ่ก็ได้ครับเพราะว่ากิติศัพท์ในเรื่องความอ่อนแอของเจ้าฟ้าสีสวภสคเนี่ยก็ปรากฏให้เห็นอยู่ทนทษอนะครับดังนั้นพระอินทราชาเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นโอรสของพระเอกาทศรสครับแต่จะมีความน่าเชื่อถือมากแค่ไหนที่จะสันนิษฐานว่าพระเจ้าทรงธรรมเนี่ยคือพระโอรสของสมเด็จพระนเรศวร อันนี้ก็ต้องน่าคิดแหละครับเพราะว่าอยู่ที่ชื่อยศของพระเจ้าลูกเธอของพระเจ้าแผ่นดินด้วยนะครับ ถ้าเราสังเกตเนี่ยตั้งแต่แผ่นดินของสมเด็จพระเอกาทศรสเป็นต้นมาเนี่ยมีการให้พระนามแก่พระราชโอรสว่าเจ้าฟ้ามาโดยตลอดครับซึ่งถือว่าเป็นยศที่ได้รับมาใหม่นะครับในขณะที่ชื่อยศของลูกในพระมหากษัตริย์พระองค์เก่าๆก,ก่อนหน้านั้นน่ยมักจะมีพระนามว่าพระราเมศวรบรมราชามหาธรรมราชาอินทราชาศรีสิลหรือแม้แต่พระองค์ทองนะครับ พระกาทศรถเนี่ยทรงเริ่มตั้งลูกเธอชั้นเจ้าฟ้าขึ้นเป็นครั้งแรกในรัชสมัยของพระองค์ครับก็คือเจ้าฟ้าสุทัศน์และก็เจ้าฟ้าศรีสวภาค,ครับและพระหมหากษัตริย์พระองค์ต่อๆมาก็ตั้งยศลูกเธอเป็นชั้นเจ้าฟ้ากันแทบจะทั้งหมดแหละครับในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อพระนเรศวรทรงม,มีพระาราชโอรสก็ทรงตั้งยศลูกเธอเป็นพระนามแบบเก่าครับ ที่เห็นชัดก็คือพระเจ้าลูกเธอพระมหาธรรมราชาที่มีพระนามปรากฏในพงศาวดารนั่นแหละครับแถมยังส่งขึ้นไปครองเมืองพิษณุโลกตามแบบดั้งเดิมอีกด้วยลหะครับเพราะฉะนั้นก็เชื่อได้นะครับว่าโอรสองค์ต่อมาของพระองค์เนี่ยก็น่าจะใช้ชื่อยศแบบเก่าด้วยครับทําให้ชื่อพระอินทราชาพระศรีสินปพระองค์ทองก็น่าจะอยู่ในข่ายเป็นเหล่าโอรสของพระนเรสวนมากที่สุดครับ ขนาดพระโอรสของพระเจ้าทรงรทมเองเนี่ยก็ยังใช้พระนามแบบเก่าครับเช่นพระเชษฐา,าธิราชพระอาทิตยวงศ์เป็นต้นแหละครับและในรัชสมัยของสุริพระนเรศวรเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายนะครับที่พระองค์เนี่ยทรงส่งพระโอรสไปครองหัวเมืองเหนือครับเพราะว่าหลังจากนั้นในแผ่นดินสมเด็จพระเอกาทศรสเนี่ยก็ไม่มีลูกเธอพระองค์ไหนเนี่ยไปประทับที่พิษณุโลกอีกเลยนะครับเมืงองแห่งนี้ยังคงมีเพียงแค่ขุนนางชั้นผู้ใหญ่เท่านั้นที่มาปกครองครับ ก็อาจจะจินตนาการได้ครับว่าพระเจ้าทรงธรรมหรือพระอินทราชาเนี่ยน่าจะเป็นเจ้านายรุ่นราวคราวเดียวกันกับเจ้าฟ้าสีสวภาคครับเช่นเดียวกับที่พระเจ้าลูกเธอพระมหาธรรมราชาเป็นรุ่นราวคราวเดียวกับเจ้าฟ้าสุทัศน์ก็เป็นได้ครับ<อ>ก็ไม่แปลกใจเลยครับว่าพระอินทราชานจะทรงชิงราชสมบัติจากเจ้าฟ้าสีสวภาคครับและก็อาจจะประหารพระองค์ด้วยท่อนจันท์และอย่างเลือดเย็นก็ได้นะครับ จึงก็ไม่น่าเชื่อครับว่าจะเป็นพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันครับแล้วก็อาจจะส่งแก้แค้นให้กับพระมหาธรรมราชาซึ่งก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นพระเชษฐาของพระองค์นะครับที่ถูกเชื้อสายของพระเอกาทศรสได้กระทําอย่างหนึ่งอย่างใดเอาไว้ก่อนหน้านั้นก็ได้ครับนับว่าเป็นกรรมสนองกรรมกันไปนะครับแล้วก็ในภายหลังเนี่ยเชื้อสายของพระเจ้าทรงธรรมก็ถูกประหารโดยพระเจ้าประสาททองอีกด้วยนะครับจริงๆก็ดูเหมือนจะเป็นเวรเป็นกรรมที่ไม่รู้จักจบสิ้นนะครับ นั้นก็ทำให้ถ้าจะลองเอาข้อมูลเหล่านี้มาลองสรุปดูง,ง่ายๆเนี่ยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยก็น่านจะทรงมีพระชายาและพระเจ้าลูกเธอครับไม่ใช่เรื่องที่ว่าพระองค์จะทรงเป็นโสดตลอดพระชนชีพดังที่นักประวัติศาสตร์ตกกล่าวกันไว้ละครับคุณผู้ฟังครับประวัติศาสตร์นี่คือภาพสะท้อนของอดีตครับบางครั้งเนี่ยภาพนั้นก็ถูกแต่งแต้มด้วยเงาของอำนาจและก็ความเงียบงันของคนพ่ายแพ้นะครับ เรื่องราวของพระมหาธรรมราชาเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ตำนานครับแต่ว่าเป็นเสียงสะท้อนจากรอยแยกเล็กๆในหน้าพระราชพงศาวดารที่รอให้เรารับฟังด้วยใจที่เปิดกว้างและไม่แน่ครับมุมมองที่ผมว่ามาเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้นะครับแต่ถือซะว่าเป็นมุมมองที่ทำให้เรามองเห็นเรื่องราวที่น่าสนใจและอาจจะทำให้ผู้ที่สนใจไปค้นคว้าและคิดต่อไปก็ได้ครับ ขอบพระคุณที่กรุณาติดตามคนติดเล่านะครับช่องทางการสื่อสารทั้งหลายในผมแนบไว้ในกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับขอบพระคุณสำหรับทุกความคิดเห็นข้อมูลและก็ข้อติชมด้วยครับรูปประกอบเรื่องราวในแต่ละตอนผมโพสต์ไว้พร้อมคำอธิบายเพิ่มเติมใน Facebook p a พ e คนติดเล่าแล้วนะครับตามไปเยี่ยมชมพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ครับลองไปกดติดตามกันดูนะครับวันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนครับผมปิงปอง สวัสดีครับ